ที่เล่าให้ฟังเห็นไหมคนถ่อมตัวไม่จำเป็นหรอกเธอจะเป็นใคร ลูกตัวอิเม เป็นอาจารย์ เขาเป็นลูกศิษย์เจอเขาก็ต้องให้ลูกศิษย์เข้ามายาบะกูจุบมือก่อนถ้าอย่างเงี้ยนบีไม่รักเลย เพราะสิ่งที่นบีทำให้ดูดังที่ว่านี่อานัสบินมาลิกเธอไปดูในอัซการก็ได้บทกิตาบุสสลามที่โรงเรียนเราอยู่สอนมันจะมีบอกละ ถ้าไม่มีหนังสือให้ดูก็ไปดูในอัซการเรื่องกิตาบุสสลามหะดีษจะมีบอกเลย แม้กระทั่งว่าซอฮาบะห์นี่เขาบอกว่านบีเนี่ยความละเอียดของนบีเนี่ยหนึ่งอานัสนี่ยังเด็กมากเพราะว่ามะของตัวเองเนี่ยอุ้มเขาไปรับใช้นบีเป็นคอดิม คำว่าคอดิมเนี่ยไม่ใช่ทาสนะเอาไปอยู่เพื่อเรียนรู้ศาสนากับนบีเรียนรู้มารยาทกับนบีตั้งแต่ตอนเขายังวัยถึงขั้นว่ามะยังเอาผ้ามะนี่มา ปิดก้นเนื่องจากว่ากางเกงยังไม่ได้นุ่งเลยความเด็ก และไปอยู่กับนบีเนี่ยสิ่งที่เขาบอกกับท่านนบีเขาบอกอะไร เขาบอกกับนบีว่าฉันจะมาเรียนรู้กับท่านนบีนบีโอ้โหเด็กน้อยคนนี้ไม่เบา วันหนึ่งนบีก็จะลองภูมิแหละให้กลับไปหามะ พออานัสกลับไปหามะมะก็ถามนบีใช้มาทำอะไรเนี่ย บอกไม่ได้เพราะนบีสั่งมาเรื่องเดียวให้มาทำธุระแต่นบีไม่ได้บอกเนี่ยให้มาตอบคำถามมะ นั่นแน่ไม่เบาอานัส มะถามว่ากูอยากรู้ว่านบีใช้มันไม่ใช่เรื่องของมะเรื่องของนบีนะถ้านบีไม่อนุญาตห้ามรู้เพราะเรื่องบางเรื่องอัลลอฮ์ไม่อยากให้เรารู้ก็ไม่ต้องไปรู้คนบางคนอยากรู้งั้นนะ มึงกลับมาทำไมนี่ปะเนาะครูให้มาทำธุระจะมาครูไม่ทำอะไร มาอย่าเป็นผอ.ครูฉันเนี่ยอยากรู้ซะทุกเรื่องเลย บางทีไม่ต้องรู้ก็ไม่ต้องรู้ไม่รู้ก็กินข้าวลงมันก็คงนอนหลับแหละ ไม่รู้บ้างก็ได้แต่มันอยากรู้อานัสไม่บอกก็กลับไปเล่าให้นบีฟังนบียิ้มแหละอานัสได้ผลแล้วมาอยู่กับท่านนบี อานัสบอกว่าฉันวิ่งเล่นอยู่ใต้ต้นอินทผลัมทุกครั้งที่ท่านนบีเดินผ่านฉันจะอยู่เล่นกับบรรดาซิบยานคือเด็กๆในหะดีษซอฮีฮ์บุคอรีมุสลิมมุตตะฟักอะไร ให้สลามฉันก่อนเป็นประจำจนกระทั่งพวกเรามีความขวยเขินว่าวันนี้พวกเราจะไม่เล่นแล้ว จัดแถวเลยเมื่อนบีเดินผ่านไม่มาเว้ยเมื่อไหร่จะมาตั้งแต่เช้าเลยรอนบีจนกว่านบีจะละหมาดซูรีเดินมาทำไมล่ะเกรงว่านบีจะให้สลามเราก่อนเล่นจนเพลินพอหันหลังปั๊บนบีบอกบรรดาเด็กๆสลามอะลัยกุม ไอ้พวกเราลองเจอเด็กๆดิ ว่าเผลอเขี่ยอีก แล้วจะให้เด็กๆมายาบะก่อนบางคนน่ะละหมาดจบนะมุซอฟะฮะบะดัสซอละไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปดูแล้ว เขาตอบปัญหาให้ชัดเจนหมดแล้วว่ามันต้องและยาบะมือบางคนน่ะผู้ใหญ่หันมาเนี่ยขวาก็เด็ก ซ้ายก็เด็กปะเนาะ จ้องด้วยนะทำเหล่ไม่ลุกด้วยนะทำไมล่ะจะให้เด็กยาบะก่อนถ้ามันลองดูมันจะยาบะกูบ้าง ถ้ามันยาบะกูปั๊บเลยแต่ถ้ามันไม่ยาบะก็ทำเฉยทำเมินเด็กก็เสือกไม่ยาบะไอ้นี่ก็นั่งรอเมื่อไหร่จะยาบะ พวกเราเนี่ยจะตรงนบีกี่เรื่องเอางี้ ตรงหรอกอานัสจ้องเลยนะเกรงว่านบีจะบะแล้วการจะบะนบีไม่ได้จบแค่นั้นพอละหมาดจบอีกแล้วนบีออกมานะต้นอินทผลัมหน้ามัสยิดมันจะเรียงกันอยู่3ต้น นี่ยังไม่ถึงวัยของอับดุลลอฮ์บินอุมัรอีกนะ อิบนุอุมัรเนี่ยก็ตัวเล็กนบีเข้าไปละหมาดนี่เอารองเท้านบียัดรักแร้เลยซุ่มไว้ยังไม่ได้ละหมาดกับนบี เพราะเกรงว่าคนจะเหยียบรองเท้านบีนะ เหมือนพวกเราชอบเหยียบดิกระโดดข้ามของเขาเอาของเขาเปื้อนของเราสะอาดบางคนแสบ รองเท้านะจอดนะพอเวลาจะไปเนี่ยยิ่งหน้าฝนด้วยไปเหยียบของเขาพอเหยียบหมดเลยนะทุกคู่เลยเดินย่ำย่ำย่ำอัลลอฮ์ชีวิตเราแค่รองเท้ายังรักษาไม่ได้อย่าคิดจะขึ้นสวรรค์ของอัลลอฮ์เลยแค่เรื่องส้นตีนนี่รักษายังไม่ได้เลยไปสู่เราเพราะฉะนั้นกลับมาอย่าเอาผลบุญมาฝากคนที่บ้านเลยฉันบอกกับทุกคนในฐานะเป็นคอเตบสุเรา พวกท่านทั้งหลายนี่ พูดหยาบๆเลยแค่เรื่องตีนนี่ยังเอาตัวไม่รอดเลยเนี่ยอย่าคิดเลยจะขึ้นสวรรค์ ดูความฮีนอความตกต่ำในหัวใจพวกเราเนี่ย ละเมิดสิทธิของเขายังไม่พอนะใจเราดำมากเลยไปทำลายให้เขาสกปรกด้วยเพื่อความสะอาดของตัวเองแปลว่าเหยียบหัวเขาเนี่ยเพื่อเราจะไปได้ดีเนี่ยแล้วคิดเราว่าอัลลอฮ์จะรับอามัลความดีของเราของคนชอบมาละหมาดสุเหร่าแบบนี้ เหยียบรองเท้าเขา ไอ้นี่ก็เลยกลัวจะเหยียบรองเท้านบีอันทรงเกียรติก็เลยหนีบรักแร้เลยพอนบี จะเดินออกมาเห็นแล้วนบีละหมาดวางแล้วก็ไปวิ่งเล่น ทีนี้เวลาวิ่งเล่นเนี่ยเห็นนบีย่ำซ้ายก็กระโดดตามรอยเท้านบีกลับบ้านทุกวัน กระโดดให้เท่ากันเพราะเท้าตัวเองเด็กเนี่ยมันสั้นกระโดด เอา9ต่อ9 9ต่อ9แล้วก็มารายงานหะดีษบอกกับเราว่าฉันเคยกระโดดตามนบีแล้วตั้งใจเลย9ต่อ9จะไม่ล้ำนบีแล้วจะไม่เกินรอยเท้านบี9ต่อ9แล้วก็รายงานต่อไปว่า อับดุลลอฮ์บินอุมัรบอกว่าหน้ามัสยิดมีต้นอินทผลัมอยู่3ต้นกิ่งของมันจะโน้มลงมาแล้วทุกครั้งนบีก็จะไม่ดึงกิ่งอินทผลัมออก ก็เพราะอะไรเหตุผลนบีไม่ได้บอกนบีไม่ดึงแต่นบีจะก้ม ถ้าเป็นพวกเรานะล่ะมึงเอามิเตอร์มาดิ เดี๋ยววะขอโทษนะวะนี่วอนตายฟันต้นไข่ต้นย่อฉันกูตบให้เลย นี่ต้องเล่นอย่างนี้ เอามิเตอร์มาดิว่ากับเรางี้เอาไปทำอะไรฟันต้นมะม่วงย่อกูเฉยเลยกูเตะให้เลยนบีไม่ดึงก็ไม่รู้เป็นอะไรนบีไม่ดึงนบีก้มหลบหมอบพอนี้พอหลบหมอบอานัสอับดุลลอฮ์รายงานแหละรายงานหะดีษนะตั้งแต่วัยเยาว์เด็กๆว่าพอเวลานบีหลบหมอบปั๊บเนี่ยอับดุลลอฮ์จำว่านบีหลบหมอบอย่างนี้แต่อานัสจำอีกเรื่องหนึ่งพอนบีพ้นทางอินทผลัมที่หล่นมาทางนี้ไปต้นสองนบีหันมาให้สลามอานัสอีกแล้ว นะอานัสสะกดรอยตามน่ะจะไปดูว่านบีทำยังไงแต่นบีเจออีกแล้วรอบสองให้สลามก็แปลว่าจากเสานี้ถึงเสานู้นนบีให้สลามอานัสเป็นครั้งที่สองแล้ว พอไปต้นที่สามพ้นต้นที่สามเจออานัสอีกแล้วไปยืนดักเพื่อจะดูนบีนบีอัสสลามุอะลัยกุมอานัสนบีบอกมาชาอัลลอฮ์ให้สลามกูสามรอบ นี่ถ้าพวกเราใช้หลักการอย่างนี้ไม่ต้องได้เรียนหนังสือกิลากิตาบให้สลามกันทั้งวัน มึงเดินออกไปตรงนู้นเจอกูหน้าเวทีมึงเดินลัดกูมาที่นี่มึงจะไปไหนปวดท้องให้หลานละหมาดวนกันอยู่งี้นักเรียน200กว่าคน300ตายเลยพวกเราให้สลามกัน ปากเปื่อยแหละ แต่ในสุนนะห์นบีเพียงที่จะบอกความละเอียดอ่อนในจรรยามารยาทว่าเขาทำกันถึงขนาดนั้นเลยนะไม่ใช่แค่เรียนหนังสือเพื่อไปเป็นบอบอใครบอกเรียนหนังสือไปเปิดปะเนาะ ไอ้พวกเราอยู่เข้าใจว่าบ้านฉันครูเต็มไปหมดแล้วคงไม่ต้องเรียนไปเป็นล่ามมุตารจิมดีกว่าตามโรงพยาบาล เปล่าเลยเขาให้รักษามารยาทเพราะงานหลักนบีคือลิอุตัมมิมามาการิมัลอัคลากนบีมาสอนเรื่องนี้ไอ้พวกเราเลยไม่รักษาเรื่องนี้เลยวิชานี้ไม่มีใครอยากชอบเรียนทำไมอ่ะเรียนแล้วไม่ดังก็เขาเรียนให้มึงดับ อิดฟันวูจูดกาฟีอัรดิลคูมูลฝังตัวเองในพื้นดินที่มืดสนิท ใช่ป่ะ ถ้าไม่ฝังอย่างนี้ไอ้พืชที่มันงอกออกมาจากเราไม่ได้ฝังเมล็ดมันอย่าหวังเลยว่าพืชผลมันจะออกดอกออกผลที่งดงามต้นมะม่วงนะเม็ดขึ้นหลังครัวเดๆอย่างนี้ไอ้พวกเราเลี้ยงไว้ไปพรวนดินกบด้วยนะ เดี๋ยวลมเหมือนเมื่อเย็นวานก็ตีคว่ำหมดแหละ มันต้องฝังให้ลึก แล้วรากมันจะหยั่งลึกและผลมันจะออกงาม เราก็เหมือนกันอยู่ในแผ่นดินที่ไร้ชื่อนะถูกต้องแล้วอามันเราก็สมบูรณ์นอกจากสมบูรณ์แล้วมันอยู่คงทนถาวรไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ในเยามุลฮิซาบนะยังอยู่เว้ย อะไรอยู่เนี่ยละหมาดตั้งแต่สมัยอายุ18ยังอยู่เลย สมัยเป็นทหารก็ยังอยู่และไอ้คนที่อยู่แผ่นดินดังๆมาชโฮดล่ะดับตะกบนฟ้าแล้วอัลลอฮ์ถามมาลาอิกะฮ์มึงรู้จักอาจารย์นี่ไหมอาจารย์ล่ะกะละมังเนี่ยไม่รู้ นั่นก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้แต่โอ้โหบนดุนยอนี่ไปไหนนี่คนจูบตีน คนจูบขาระวังงั้นเถอะระวังให้ดีนะมันอันตรายทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนียดเรียนอย่าเป็นบอบออย่าเป็นโต๊ะครูเขาเนียดให้เอามาทำ นี่ที่อยู่สอนทุกท่านฉันก็ไม่เนียดเลยนะถูกหัวใจของฉันว่าฉันเป็นโต๊ะครูพวกเรา เราเนียดเพราะเราเอาไปทำเอาไปฝึกทำว่าต้องทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนั้นบางวันพลาดไม่ได้ทำต้องเตาบัตเลยโอ้เรื่องนี้กูไม่ได้ทำเรากูพลาดไปแล้วเมื่อกี้นี่ทำอำเภอใจไปหน่อย มันต้องฝึกอย่างนั้นกันทุกคน ไซนาอุมัรบินคอตตอบลูกชายของตัวเองเนี่ยอับดุลลอฮ์บินอุมัรถึงขนาดนั้นเวลาจำนบียังไม่พอนะพอเวลานบีเสียชีวิตปังเขาก้มตามเขาโตแล้ววันนี้ต้นอินทผลัมไม่มีแล้ว คิดดูระยะวัยห่างของเขากับนบีนะนบีสิ้นพระชนนะอับดุลลอฮ์โตเป็นหนุ่มต้นอินทผลัมจะอยู่อีกเหรอพวกเราต้นมะกอกต้นเดิมหน้าบ้านเธอจะอยู่อีกแล้วสมัยรุ่นแชร์เธอเนี่ยมันก็แก่แล้วต้นมะกอกมันก็ตาย แต่อับดุลลอฮ์เวลาเดินไปถึงต้นแรกก็ก้มไปถึงต้นสองก็ก้มไปถึงต้นสามก็ต้นไม่มีแล้วมันเป็นทุ่งทรายไปหมดแล้วซอฮาบะห์คนอื่นเห็นเฮ้ยอับดุลลอฮ์อะไรกันวะเนี่ยหรือสุนนะห์นบีเดินเดินก้มๆอย่างงี้วะทั้งคืนนะโดนส่องนะเนี่ยเดินอย่างเงี้ยอย่าไปเดินกลางคืนตามบ้านคนหลังบ้านคนใกล้ๆมอเตอร์ไซค์เขาเดินเขาเดินอย่างงี้ เดี๋ยวเขาว่าขโมย อับดุลลอฮ์เดินอย่างงี้ซอฮาบะห์ไปถามซอฮาบะห์บอกว่า ทำไมท่านเดินอย่างนี้อับดุลลอฮ์บอกว่านี่คือการเดินของนบีเพราะเมื่อก่อนมันมีทางอินทผลัมขวางอยู่แล้วนบีก็เดินแบบนี้ฉันเลยตามนบีตั้งใจไว้แล้วว่าทั้งก้าวเดินและทุกฝีเท้าที่นบีทำจะไม่เกินจะไม่ล่วงล้ำคูลู่หรือกูลู่ไม่ปราศจากและไม่ล่วงเกินแปลว่าจะไม่ลดหลั่นและไม่ล่วงเกินนบีนบีเคยทำยังไงก็คงจะรักษาไว้แบบนั้นเพราะนบีเดินแล้วก้มเดินแล้วก้มแต่วันนี้ มันก็ต้องก้มแต่ว่าต้นอินทผลัมไม่มีแล้ว เมื่ออุมัรฟังดังนั้นโอ้โหลดทิฐิลงไปจากตัวเองพอสมควรราชสีห์แห่งอัลลอฮ์คนคนนี้ลูกชาย ใช่ป่ะฉันเคยเล่าพวกเธอฟังว่านบีเอาไปประชุมเนี่ย คนระดับยังโง่ยังกับถั่วแระเนี่ยนั่งอย่างเงี้ย ประชุมกันเนี่ยแล้วมีเด็กเมื่อวันซืนนั่งดูลูกอมอยู่เนี่ยเอามาเข้าประชุมด้วย อย่างอับดุลลอฮ์บินอับบาสเนี่ยทำไมอุมัรต้องเอาอับดุลลอฮ์บินอับบาสเข้ามาอยู่ดูลูกอมสมมุติถ้าเป็นเด็กบ้านเราเนี่ยเพิ่ตบเลยเด็กคนนึงไปเล่นนู่น ทุกคนต่างจิตมานั่งนึกว่านี่ลูกเรามันก็โตรุ่นนี้ทำไมไม่เอาลูกเรามามั่งว่าเราก็ขี้เกียจกลัวจะโดนเยาะเย้ยแต่ทำไมอุมัรเอาอับดุลลอฮ์บินอับบาสเข้ามา นบีก็มาประชุมเรื่องซูเราะห์อะไรอิซาจาอะนุสรุลลอฮิวัลฟัตฮ์ ซูเราะห์อันนัสหรือซูเราะห์อัลฟัตฮ์ อันเดียวกัน มันหมายถึงอะไรพวกเราลองแปลแต่ละคนก็แปลอย่างนั้นแต่ละคนก็แปลอุมัรเก็บภูมิไว้ก่อนเดี๋ยวเสียฟอร์มนบีก็หันไปถามเด็กน้อยคนนี้นบีรู้เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสมึงละว่าไงลูกอมอร่อยป่ะนบีหยอก ก็บอกอ๋อนบีที่อัลลอฮ์ลงวะฮีมาซูเราะห์นี้เนี่ยรู้เปล่าฮุวะอาจาลุกะ มันคือวาระความตายของท่านแม่ซอฮาบะห์แทบตบเลยมึงนี่ปากสะปดน แช่งนบี นบีบอกอับดุลลอฮ์ว่าต่อไปว่าต่อไป มันคือวาระของท่านเพราะท่านถูกส่งมาเป็นคนตับลีกงานของท่านวันนี้การพิชิตทุกอย่างสมบูรณ์แล้วอัลลอฮ์ลงโองการมาเตือนสติท่านว่าสมบูรณ์แล้วการพิชิตและการช่วยเหลือของอัลลอฮ์สมบูรณ์ทุกอย่างแล้วฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิรให้สดุดีอัลลอฮ์วันๆไม่มีงานอะไรต้องทำแล้วอย่างกับพวกเราเวลาแก่แล้วอ่ะ เวลาแก่แล้วอ่ะเห็นย่อนั่งอย่างเงี้ย พวกเธอเตรียมนะไม่กี่วันก็อินาลิลละห์ก็คงชื่อย่อเราแล้วแหละอย่างเงี้ยโชคดีเพราะงานสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว ไอ้แก่ๆอย่างนี้แล้วก็ยังถอไม้ตุกะไหนลูกกูแล้วก็เป็ดล่ะแล้วก็นู่นล่ะมอเตอร์ไซค์เอาเข้ายังถ้าอย่างงี้มึงตายโหดแน่ตายตาเหลือกไม่ตาหลับหรอก แต่ถ้าเขาสงบแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยรอตายแล้วเขาจะรอตาย นั่งซิกเกตรอตายเมื่อไหร่กูจะตายถ้าอย่างเงี้ยสงบแบบนบีนบีรู้แล้วเวลาอัลเลาะห์แจ้งมา นบีบอกนี่พูดถูกหมดเลยอุมัรก็เลยผางขึ้นเลยอุมัรบอกว่านี่ฉันกะจะพูดอย่างนี้พอดีเมื่อกี้เนี่ย แม่ไม่ทันอับดุลลอฮ์เห็นนะเด็ก แล้วอุมัรนี่ไม่ธรรมดาพอลูกเขาได้เรียนรู้ศาสนาเยอะๆก็เข้าไปประชุมนบีถามว่ามุสลิมนะให้เหมือนต้นไม้ต้นนี้อยู่กลางทะเลทรายแดดลมฝนลงตกลงมาก็ไม่เป็นอะไรเลย ให้อยู่อย่างนี้พวกเราอย่าหวั่นไหวนะโควิดก็อย่ากลัวไม่ใช่โควิดปั๊บละหมาดจะเหมาะเลย โควิดปั๊บละหมาดจะเหมาะ ต่อด้วยอาซัดอิซออะไรรวมกันแหลกรานกอดอกันแหลกเลยอย่ากลัวให้เหมือนอย่างนี้คงทนแม้ไม่ได้กินไม่เป็นไรไม่ได้ไปเที่ยวห้างไม่เที่ยวน้ำตกบางคนเอาเป็นซีซั่นเลยนะปีหนึ่งต้องเที่ยว7ครั้งเป็นฟัรดูอีนสำหรับครอบครัวตอนนี้จะไปกันแล้วดินี่อยู่ไม่ได้นี่ตาเหลือกกันแล้วนี่ตอนนี้ เอาแล้วว่าแค่สุพรรณกูก็เอาแล้วแค่อ่างเก็บน้ำสุพรรณกูก็เอาแล้ว ปางอุ๋งจะไปกันแล้วจอง อยู่ไม่ได้นะคันตัวคันตัง แต่ผลปรากฏว่าเนี่ย เอาอับดุลลอฮ์บินอุมัรเข้าไปประชุมให้เหมือนต้นไม้ต้นนี้ต้นอะไรนบีถาม อับดุลลอฮ์เขารู้ดีอับดุลลอฮ์บินอุมัรความที่ชีวิตคุ้นชินกับต้นอินทผลัม ใบไม่ร่วงระรานใครเลยปีปีหนึ่งใบก็ไม่หล่นลองปลูกมะกอกดิ บางคนชอบปลูกต้นอะไรแผ่บารมีต้นอะไร ต้นหูกระจงโอ้โหชอบจริงๆเช้ามาย่อมันกวาดแล้วหมดแรงไปกับกวาดต้นหูกระจงกูว่าตัดเถอะย่อมึงจะได้ไปขับวิน พอตาเหลือกเหนื่อยมึงชงกาแฟดิหัวใจสั่นลิโพดิแค่กวาดต้นหูกระจงมันจะตายหาเลือดออกไปแล้วไปขับวินเถอะ ตัดหูกระจงซะเดี๋ยวฉีดหนอนอีก ใบมันหล่นทั้งวันแต่นี่มันไม่ร่วง ผลปรากฏว่าเวลามันร่วงอับดุลลอฮ์ จะตอบแล้วนึกแล้วต้นอินทผลัมไม่บอกจนกระทั่งนบีเฉลยพอออกมาย่อ จงมือย่อเมื่อกี้หนูรู้นะว่าต้นอินทผลัมแต่หนูไม่กล้าตอบมึงนี่น่าตบจริงๆเลยถ้ามึงบอกเนี่ยมึงเหนืออุมัรเหนืออบูบักรเลยนะอุมัรว่า เหนืออุสมานเหนืออาลีอาลีนะนบีชมว่าเป็นประตูเมืองแห่งความรู้มึงเหนือเลยทำไมมึงไม่บอก ก็นี่ไงที่ไม่บอกเพราะคนเหล่านี้แหละเขาเป็นคนระดับชั้นนำของรอซูลุลลอฮ์ แล้วมีบรรดาหนึ่งในมุบัชชิรูนบิลญันนะห์นั่งอยู่นั้นด้วยเยอะแยะมากมายหนูพูดไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาอับอาย เพราะเขาไม่รู้ว่าต้นอะไรหนูรู้โอ้อุมัรสะเทือนขวัญหลายรอบเลยว่าลูกสอน วันหนึ่งเป็นคอลีฟะห์สุดท้ายแล้วที่จะฝากพวกเธอเรา พอตนเองเป็นคอลีฟะห์นี่อัสดุลลอฮ์ราชสีห์ที่เคยประกาศวันที่ฮิจเราะห์เดินมาดีนะห์คนเดียวว่ามาใครจะขวางราชสีห์ตนนี้ หน้าประตูบัยตุลลอฮ์ประกาศต่อหน้าอบูละฮับอบูญะฮัลฉันจะไปหารอซูลุลลอฮ์แล้ว ฉันมีไม้เท้าแค่อันเดียวใครจะขวางอุมัรก็เข้ามาเลยเพราะฉันจะไปแล้วนะเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสแล้วและฉันจะไปตัวคนเดียวเพียงลำพัง ดาบสั่นหมดเลยซอฟวานบินอุมัยยะห์บอกมึงดิไอ้นั่นบอกมึงอุมัยยะห์บอกตามมึงมึงแหละไม่กล้าหมดเลย ไปแล้วงั้นกูไปแล้วนะกูมาบอกพวกมึงเฉยๆเพราะพวกมึงชอบหั่นคอเวลาคนจะไป ตายชะฮีดะห์คนแรกก็คือแม่ของอามาร์บินยาซิดมึงเสียบตูดประจานเมืองหน้าประตูเมืองบัยตุลลอฮ์ แล้ววันนี้มึงจะเสียบอุมัรก็เชิญเพราะกูไม่มีอาวุธไม่กล้าเว้ยนักเลงของจริงไม่กล้างั้นนะ นักเลงน่ะไม่ต้องมีอาวุธหรอกบางทีเสือน่ะมันแค่คำรามบางที หมาในเนี่ยบางทีเนี่ยเขี้ยวคมเหมือนกันบางทีมันก็กลัวเหมือนกันนะดังว้าววิ่งกระเจิงแล้วกูที่ไหนได้ล่ะเสือแก่เอ็งเสือเฒ่าแต่มันยังพอคำรามไหวเหมือนกัน อุมัรวันนี้เวลาเป็นคอลิฟะห์จะเดินทาง จัดรถขบวนเสด็จมาอีกแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่อุมัรบินอับดุลอาซีซนะนี่คืออุมัรบินคอตตอบที่พวกเธอยังไม่รู้เรื่องนี้ และผลปรากฏว่าเขาเดินทางเพราะอะไร แม่ทัพที่ไปตีกรุงอุรชาลีมเยรูซาเล็มอยู่ที่อิสราเอลณวันนี้ อยู่ตรงนั้นเนี่ย ตอนนี้มีการนำกุญแจประตูเมืองซึ่งจะเข้าสู่ไบติลมักดิสสงครามกอดิซียะห์เสร็จสิ้นแล้วในยุคอุมัรบินคอตตอบเธออ่านประวัติใช่เปล่าในคุลาซอ ผลปรากฏว่าตอนนี้แม่ทัพอิสลามชูกุญแจขึ้นแล้ว มีการตักเบตแล้วว่าอิสลามพิชิตได้แล้วตอนนี้อิสราเอลเป็นของอิสลามแล้วนะวันนี้เรียกอิสราเอลเมื่อก่อนนี้อุรชาลีมกรุงเยรูซาเล็ม แปลว่าแคว้นปาเลสไตน์ตอนนี้เป็นมุสลิมเขาซิโรราบแต่ยังไม่ได้เข้ารับอิสลาม ได้กุญแจมาแล้ว ก็เลยบอกให้ท่านอุมัรบินคอตตอบคอลิฟะห์อยู่นครมะดีนะห์เดินทางมาที่ประเทศอิรักนะวันนี้เพื่อมารับกุญแจด้วยตนเองกุญแจเข้าเมืองยิว อุมัรก็บอกฉันจะไปดีไหมมุชาวรัต ชูรอเกิดขึ้น ทุกคนบอกอย่าไป มันอาจจะเป็นแผนการลวงว่าเอาท่านไปสังหารนะคอลิฟะห์โอ้ยคอลิฟะห์ยิ้มเลย ใครจะกล้าฆ่ากู ในอดีตพวกมึงไม่รู้จักสรรพคุณกูซะแล้ว ใครจะฆ่ากูก็มาเลย ไซนาอาลีบอกไปเถอะท่าน ไปเถอะอาลีปรึกษาว่าไปเอากุญแจเมืองด้วยตัวท่านเองแม่ทัพจะได้ไม่เสียขวัญลูกน้องเนี่ยเวลารบเหนื่อยๆลูกพี่เล่นไม่มาดูให้กระทิงแดงเลยบางทีมันเสียขวัญเหมือนกันนะลูกพี่นะจริงไม่ต้องไปลากหรอก เราเป็นโต๊ะครูเป็นครูใหญ่เป็นโต๊ะอีแม่เนี่ยบางทีนะขอกระทิงแดงคนละขวดคนละ10 บาทนี่ไม่ได้ยากเย็นเลยแล้วก็พาเมียไปกินชาบูได้เลยแม่ลูกน้องบัดลากหมดคลองเผลอปลาสวงสวายมันลากขายแหลก ต้องหรอกต้องไปลากกันมันเหนื่อยๆหรอกขอกระทิงแดงอย่างนี้กระทิงแดงก็ไม่ได้กินหน้าก็ไม่ได้เห็นมันจะลมขึ้นเงี้ยแล้วน้องหมดแรง แล้วก็ลูกพี่เราเอาไงต่อก็เรื่องของมึงนี่ไม่รู้ดิกูไม่รู้อะไรสักอย่างนึงหมดแรงเหมือนกันนะอยากจะพัฒนาเหมือนกันหมดแรง ไซนาอุมัรก็ฟังดังนั้นไม่ได้ว่าต้องไปอาลีอุตส่าห์บอกไป แล้วเวลาการเดินทางจะตั้งขบวนเสด็จเอาคอลิฟะห์ไปแล้วดีจากมะดีนะห์เธอคิดดูมะดีนะห์ไปถึงอิรัก และผลปรากฏว่าไซนาอุมัรโละขบวนเสด็จออกหมดเลยกูจะไปด้วยอูฐตัวเดียว แล้วขอคนติดตามคนเดียว แล้วมีชรัตเงื่อนไขว่าคนติดตามที่ออกจากประตูเมืองมะดีนะห์กูจะออกในสภาพที่คนติดตามขี่อูฐก่อนแล้วกูจะจูง เธอลองคิดดู นายกให้คนขับรถขึ้นรถเบนซ์แล้วกูขับมั่งเธอคิดดูมันจะโพสต์กันขนาดไหน แหลกร้านงานนี้ ไซนาอุมัรจะออกจากประตูเมืองอย่างนั้นเลยทำไมล่ะกูจะมารีนอกันดีๆกูจะทำลายความยะโสในความเป็นกอลีฟะกูกลัว ทุกคนจะได้เห็นอุมัรไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่หว่าคนจะได้ลดทิฐิเรื่องนี้ไป จะทำให้คนเห็นไอ้คนนั่นก็ไม่กล้าขึ้นมึงต้องขึ้นนะกูตัดคอเอาขึ้นอุมัรจูงแล้วตั้งสัญญากันว่าเราจะจูงกันคนละ3 ฟัรซัก คนละ1 ฟัรซัก1 ฟัรซักก็คือ3 ไมล์ดังที่ว่ามาพอได้ระยะเวลา1 ฟัรซัก3 ไมล์มึงลงกูขึ้นมั่งมึงจูงมั่ง จนกระทั่งถึงลำธารตรงนี้ฉันเล่าให้นักเรียนบางคนฟังแล้วไปถึงคิวที่ไซนาอุมัรต้องลงไอ้คนนั้นก็บอกท่านไปต่อเหอะไม่เป็นไรไม่ต้องลงหรอกเดี๋ยวผมจะข้ามแม่น้ำเพราะน้ำมันเชี่ยวเดี๋ยวท่านอาจจะหกขมำแต่ไม่ใช่มันเป็นเงื่อนไขอัลมุมินูนะอินดาชูรูติฮิมมุมินต้องตามกติกาเพราะมุมินถ้าไม่ตามกติกาที่วางอัลลอฮ์ไม่ได้วางนี่กูวางกับมึงเพราะฉะนั้นเมื่อวางกันเองไม่ใช่กฎหมายศาสนาที่อัลลอฮ์วางในกุรอานและหะดีษเราต้องตามเรามีอามานะห์งั้นกูลงเอาจูงข้ามไปเอารองเท้าคาบใส่ปาก พอเข้าไปถึงประตูเมืองผลปรากฏว่ามาถึงคิวของคนนั้นต้องขึ้นอีกแล้วอุมัรต้องลง จะเข้าประตูเมืองไอ้คนนั้นบอกไม่ต้องท่านเป็นคอลิฟะห์อายเขาเธอลองคิดดูวันหนึ่งไปเห็นโต๊ะครูบอกูเข็นรถเข็นเอาลูกขึ้นรถ แบกขนมให้เมียขายเงี้ย กูสว่าหดหูเหลือเกินบอกู มึงว่าอะไรใหญ่กว่าบอ เมียบองั้นกูลาเมียบอกลับบ้านเมียบอเซ็นชื่อหน่อยลาเมียบอไปแล้วเพราะบอกลัวเมียไม่ใช่ มารีนอกันดีๆให้นึกข้อนี้ด้วยเวลาเรียนตัสวุฟน่ะ ไม่ใช่ครูกลัวเมีย แต่เขาจะให้ลูกศิษย์เห็นว่าเขาก็คือปุถุชนคนธรรมดาจะแปลหนังสืออร่อยจะบรรยายอร่อยก็เรื่องของมันเถอะถึงเวลาต้องเป็นปุถุชน และผลปรากฏว่าไซนาอุมัรก็เข้าไปเมืองไปรับกุญแจเป็นอย่างเนี้ย เข้าไปให้ทุกคนเห็น บรรดาข้าหลวงของพวกยะฮูดีพวกยิวน่ะบันีอิสราเอลที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มประกาศก้องเลย พวกเราจะเอายังไงดีตอนนี้อุมัรเดินทางมาถึงแล้ว ประกาศปุโรหิตถ้าเป็นเนื้อพวกเราเรียกปุโรหิตคนระดับอมาตย์แล้วพวกมึงไม่ต้องกลัว คนมาสภาพแบบนี้มึงคิดเรามาเพื่ออาธรรมมึง เนี่ยมาแบบอุมัรเนี่ยเดินมาแล้วก็เอาปากกัดรองเท้าแล้วก็จูงอูฐให้ลูกน้องนั่งอ่ะมึงคิดว่าคนนี้จะมาซอเลมพวกมึงเฮ้ยพวกเราเอาไงดีถ้าอุมัรมาซอเลมพวกเราล่ะมาฆ่าเมียเราฆ่าลูกเราชิบหายเลยมาล้างโคตรยิวเรา มันว่าอย่างนั้น ไอ้พวกนี้ตะโกนเลยไม่ต้องแล้วทุกคนวางดาบได้เลย ตามท่านแล้วเราจะซีโรราบกลายเป็นเมืองขึ้นของอิสลามตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมารู้เปล่ายิวยื่นข้อเสนออะไรในวันนั้นกานีซะซึ่งที่อยู่ติดกับไบติลมักดิสณวันนี้ถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์จะรู้ ที่อยู่ติดกันน่ะนั่นคือโบสถ์ที่มีความเชื่อของมาเซียคือเยซูน่ะที่พวกคริสต์บอกว่าเยซูเนี่ยเกิดประสูติตรงนี้ประสูติตรงนี้ ณวันนี้นะกุญแจมันอยู่ในมืออิสลามจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ประตูเปิดเข้าโบสถ์ นี่ที่ฟัตวากันในเผลอๆจะแรงเรื่องกว่าอากีดะห์ที่อยู่ซัดกันทุกวันนี้เอง เฮ้ยอิสลามเปิดโบสถ์ให้คนเข้ามาทำพิธีกรรมในโบสถ์บาปปะวะ เดี๋ยวก็ต้องถามจุฬากันอีกหรอก คนแขกอ่ะตอนนี้ถือกุญแจโบสถ์เพื่อให้เขามาสักการะพระเยซูไม้กางเขนบาปปะวะใครจะถือก็ถึงทุกวันนี้คนแรกที่ถือคือไซนาอุมัรบินคอตตอบ แล้วห้ามเผากานีซะกานาอิสโบสถ์ทั้งหมดเลยโดยเฉพาะยิ่งโบสถ์ที่ติดกับไบตุลมักดิสเคียงกันเลย แล้วทุกวันนี้อุมัรก็ยื่นกันต่อไปยื่นกันต่อไปอยู่ในมืออิสลามทำไมล่ะคริสเตียนรู้แล้ว ถ้าวันนี้เอากุญแจมาถือกันในหมู่คริสเตียนและคริสเตียนมีกี่นิกายนี่จนถึงปัจจุบัน 2020 คริสต์ศักราช3นิกาย คาทอลิกโปรเตสแตนต์ออร์โธดอกซ์3นิกายนี่แม่งรบกันสวีเดนอยู่ถึงทุกวันนี้ยังไม่ดีกันเลยแล้วคิดดูจะให้ถือกุญแจด้วยกันมันก็ฆ่ากันแต่อิสลามถือกุญแจไว้ทุกวันนี้ไม่มีปัญหาเลยโบสถ์ยังถูกเปิดปกติไม่มีใครรบราฆ่าฟันทำไมล่ะส่งต่อกันมาตั้งแต่ยุคอุมัรบินคอตตอบ นี่เรื่องที่เราต้องเปิดตาสว่างเหมือนกันนะเรื่องพวกนี้ ว่าอิสลามเราไปทำอะไรกับเขาไว้บ้างไม่ได้ทำอะไรกับเขาไว้บ้างเนี่ยเราก็ต้องรู้เหมือนกัน อยู่ไปเข้าใจด้านเดียวว่าเฮ้ย โตเซียถือกุญแจสุเหร่าเปิดสุเหร่าได้บุญแล้วถ้าโตเซียไปถือกุญแจโบสถ์บ้างมันจะยังไงวะรู้สึกว่าตรงเรื่องด่วนเขียนหนังสือถึงจุฬาแล้วงานนี้ ต้องมัสอะละห์นี่เรื่องแรงนะเนี่ยเปิดโบสถ์ให้เขากลับไปมันไม่ชิริกกันหมดเลยหรอวะเนี่ยเปิดวัดสมมติสุเหร่าใกล้วัดอย่างเงี้ยโตเซียไปกวาดวัดก็ชิริกลงมา มันก็ต้องดูประวัติกันมั่งว่าเขาทำกันยังไงนี่คือเรื่องมารีนอกันดีรีไม่แต่กับบทเรื่องอย่างที่เราว่า